สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูพินชาดาอินทรศิริค่ะ หรือคุณครูเอ็น คุณครูก็สอนอยู่โรงเรียนวุฒิชัยวิทยานะคะ ในกลุ่มสาระการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะก็ขอทักทายน้องๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ จากภาพที่ขึ้นอยู่นะคะ ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เป็นรูปเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ แล้วก็มีรูปน้องๆกำลังปลูกผักอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้แน่นอนเลย เราก็จะเรียนกันในหัวข้อเรื่องการขยายพันธุ์พืชค่ะ วันนี้นะคะ สาระการเรียนรู้ที่นักเรียนจะได้ในการเข้าคอร์สวันนี้ก็คือ 1. ความสำคัญของการขยายพันธุ์พืช 2. วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืช แล้วก็ 3. วิธีการขยายพันธุ์พืชค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอให้น้องๆได้ดูกันค่ะ เราไปดูกันเลย
เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรไทยครับ ทราบกันไหมว่าทำไมการทำโคกหนองนาโมเดล จึงต้องปลูกต้นไม้โดยเฉพาะบนโคก แล้วจะปลูกอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการปลูกต้นไม้แบบนี้เรียกว่าไม้5ระดับครับ การปลูกไม้5ระดับนั้นประกอบไปด้วยต้นไม้หลากชนิดหลายสายพันธุ์ที่มีระดับความสูงไม่เท่ากัน แต่เอามาปลูกในพื้นที่เดียวกัน เป็นการจำลองระบบนิเวศของป่า ที่ต้นไม้จะช่วยดูแลกันเองตามธรรมชาติ โดยไม้ทั้ง5ระดับสามารถยกตัวอย่างได้ดังนี้ 1. ไม้สูง กลุ่มต้นไม้เรือนยอดสูงสุด กลุ่มนี้จะเป็นไม้ใหญ่ อายุยืน ทรงสูง สร้างร่มเงา ช่วยรักษาระบบนิเวศ เช่น ตะเคียน ยางนา เต็ง รัง 2. ไม้กลาง กลุ่มต้นไม้ที่มีความสูงรองลงมา สามารถเก็บผลกินได้ เช่น มังคุด มะม่วง ทุเรียน เงาะ 3. ไม้เตี้ย กลุ่มไม้พุ่มเตี้ย เหมาะกับการปลูกเพื่อเป็นอาหารและยาสมุนไพร เช่น พริก กะเพรา มะเขือ 4. ไม้เลื้อยเรี่ยดิน กลุ่มไม้ตระกูลล้มลุกที่ทอดยอดเลื้อยได้ เช่น พริกไทย แตงกวา ฟักทอง 5. ไม้หัวใต้ดิน กลุ่มไม้ที่มีหัวอยู่ใต้ดิน ปลูกไว้เพื่อเป็นอาหาร เช่น มัน เผือก ขิง ข่า เมื่อเราจำลองระบบนิเวศของป่ามาอยู่ในที่ของเราได้ ก็เท่ากับเรามีป่าส่วนตัวที่สร้างประโยชน์ให้เราได้รอบด้าน เรียกว่าพอกิน พอใช้ พออยู่ และพอร่มเย็น พอกิน ป่าไม้กินได้ ปลูกไว้เป็นอาหารและสร้างยาสมุนไพร พอใช้ ป่าไม้ใช้สอยสำหรับทำของใช้ในครัวเรือน พออยู่ ป่าไม้สร้างบ้าน ใช้สร้างและต่อเติมที่อยู่อาศัยได้ พอร่มเย็น ดินชุ่มชื้น มีอากาศบริสุทธิ์ ลมพัดเย็นสบาย เกิดความสมดุลของระบบนิเวศ เมื่อพวกเราสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า พี่น้องเกษตรกรไทยก็จะพึ่งพาตนเองได้ ไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอก ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องกู้ เพราะเรามีทุกอย่างที่จำเป็นแล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือ มีความสุขอยู่บนที่ดินของเราเอง แบบนี้แหละที่เรียกว่าความสุขอย่างยั่งยืนของจริง
เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อน้องๆได้ดูคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาในวันนี้ พืชมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตไหมเอ่ย ซึ่งแน่นอนนะคะ ประโยชน์ของพืชก็มีเยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดโลกนี้ไม่มีพืชเป็นยังไงบ้าง เราก็มีผลกระทบหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น เราจึงต้องมาเรียนในเรื่องของการขยายพันธุ์พืช เพื่อที่จะให้พืชนั้นดำรงเผ่าพันธุ์สืบทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราค่ะ การขยายพันธุ์พืชนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกัน 1. การขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศ 2. การขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องนั้นนะคะ ครูก็จะให้น้องๆได้รู้จักเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืชกันค่ะ สิ่งแรกนะคะก็คือวัสดุเพาะชำ ทำไมครูไม่เรียกว่าดินเพาะปลูก ก็เพราะว่าในวัสดุเพาะชำนะคะ มีหลายๆอย่างประกอบเข้าด้วยกัน อย่างเช่น 1. ก็คือขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวนะคะ เราใช้ไปเพื่อช่วยในการ รักษาความชื้นของวัสดุเพาะชำของเรานะคะ ต่อไปก็คือปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกอย่างเช่น มูลของสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลวัว มูลหมู มูลควาย มูลเป็ด มูลไก่ มูลสัตว์ปีกมีไหมคะ นอกจากนั้น มูลค้างคาว หรือแม้กระทั่งมูลไส้เดือน ซึ่งมูลของสัตว์ต่างๆนะคะ ก็มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเติบโตของพืชของเราค่ะ ต่อไปนะคะก็คือขี้เถ้าแกลบ หรือบางคนอาจจะใช้เป็นแกลบดิบๆ โดยที่ไม่ได้นำไปเผานะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็มีคุณสมบัติช่วยให้ดินของเราเนี่ยร่วนซุยนะคะ แล้วก็มีการระบายน้ำได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นดินร่วนธรรมดาที่เรามีกันอยู่เลยนะคะ บางคนก็อาจใช้4อย่างนี้ แต่บางคนจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง เป็นวัสดุเพาะก็คือเศษใบไม้ใบหญ้านะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอินทรีย์วัตถุ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เมื่อผ่านการย่อยสลายไปแล้ว มันก็จะมีแร่ธาตุต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือฮอร์โมนเร่งราก ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เมื่อเราจะทำการขยายพันธุ์พืชนะคะ ถ้าเราใช้ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้มีรากปริมาณที่เยอะขึ้นมากขึ้น แล้วก็มีรากงอกในเวลารวดเร็วนะคะ โดยจะมีหลายชนิดมากมายเลยในท้องตลาดนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้ แต่ว่าบางคนอยากได้ฮอร์โมนเร่งรากในปริมาณที่น้อยนะคะ ไม่อยากซื้อหรืออยากใช้ในราคาประหยัด เราก็มีวัสดุในครัวนะคะ ก็คือกะปิ เรานำกะปิในครัวเนี่ยค่ะ มาละลายน้ำก็สามารถใช้ทดแทนฮอร์โมนเร่งรากได้นะคะ ซึ่งในตัวกะปิก็มีแร่ธาตุต่างๆที่สามารถ กระตุ้นให้ตัวพืชของเราเนี่ยสามารถงอกรากได้เร็วขึ้นค่ะ ต่อมาพลาสติกพันกิ่ง ตัวนี้มีหลากหลายขนาดนะคะ ซึ่งเราก็ส่วนใหญ่จะใช้ในขนาด 1 นิ้วนะคะ จะใช้พันกิ่งต่างๆในขั้นตอนของการขยายพันธุ์พืชค่ะ ต่อไปเลยก็คือมีดตอนหรือมีดติดตา อันนี้ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็เพิ่มความรวดเร็วในการตัดแต่งกิ่ง ในการตัดกิ่งตอนกิ่งนะคะ ในขั้นตอนของการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ ซึ่งตัวมีดเนี่ยนะคะก็จะเป็นมีดขนาดเล็ก ปลายก็จะต้องแหลมคม ต่อไปกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกรรไกรขนาดเล็กไว้ตัดไว้แต่งกิ่งที่มีขนาดบางหรือขนาดเล็กนะคะ ต้นตอ ต้นตอตัวนี้ก็เป็นต้นตอของพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ โดยส่วนใหญ่เราจะใช้ต้นตอที่มีการขยายพันธุ์พืชโดยการเพาะเมล็ด เพราะว่าการเพาะเมล็ดเนี่ยต้นพืชก็จะมีรากแก้ว ซึ่งระบบรากของเขาก็สมบูรณ์ทำให้เขาเนี่ยหาอาหารเก่ง ต้นพืชของเราก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ กิ่งพันธุ์ดี อย่างเช่นการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ เราก็จะต้องเลือกกิ่งพันธุ์ หรือเรียกง่ายๆก็คือแม่พันธุ์ ต้องเลือกสิ่งที่ดีๆ อย่างเช่น มีผลผลิตสูง ทนต่อโรค ทนต่อแมลง รสชาติดี เราก็ต้องเลือกแม่พันธุ์ที่มีลักษณะอย่างนี้นะคะนำมาขยายพันธุ์ต่อๆไป เอาละค่ะ ไปสู่เรื่องต่อไปกันเลย ก็คือเรื่องของวิธีการขยายพันธุ์พืช ต้นคลิปครูได้บอกไปแล้ว วิธีการขยายพันธุ์พืชมีกี่วิธีคะ มีใครจำได้หรือเปล่า วิธีการขยายพันธุ์พืชก็มี2วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือ แบบอาศัยเพศนะคะ ส่วนวิธีที่2ก็คือแบบไม่อาศัยเพศค่ะ เรามาดูแบบอาศัยเพศกันก่อน การอาศัยเพศนะคะมี1วิธีเท่านั้นก็คือการเพาะเมล็ด ซึ่งเมล็ดของต้นพืชนะคะ ก็จะได้มาโดยเกสรตัวผู้ไปผสมกับเกสรตัวเมียนะคะ เกิดการผสมของเกสรทั้งสองอย่างนี้ก็มีการเจริญเติบโตเป็นเมล็ดพืชเกิดขึ้น ซึ่งการเพาะโดยเมล็ดนี้นะคะ เราจะได้ต้นพืชที่มีรากแก้วนะคะ แล้วก็ระบบรากเขาเนี่ยก็จะมีความแข็งแรง แล้วก็ สามารถหาอาหารได้เก่งนะคะ ต่อไปเราก็จะมาวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศค่ะในการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะคะ เราก็จะใช้ส่วนต่างๆของต้นพืชของเรานะคะ มาขยายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ กิ่งนะคะ เป็นหัวแครอทเป็นส่วนไหนของต้นพืชมีใครทราบหรือเปล่า ไหนนั่งลองทายกันดูสิคะ เป็นส่วนไหนคะ หัวแครอทที่เราทานกันเนี่ย หัวแครอทก็คือเป็นส่วนของรากพืช แน่นอนหลายคนทานมาตั้งแต่เด็กไม่ทราบข้อนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปรูปที่ปรากฏขึ้นก็คือ กล้วย เราปลูกต้นกล้วย เราปลูกโดยใช้ ใช่ค่ะ เราใช้หน่อนะคะ ต่อไปต้นนี้รู้จักกันบ้างไหมเอ่ย ต้นนี้คือต้นกุหลาบหินนะคะ เราใช้ส่วนไหน ตัวนี้ก็คือส่วนของใบนะคะ เราสามารถนำมาชำจนเกิดราก แล้วก็นำไปขยายเป็นต้นใหม่ได้ ต่อไปรูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย รูปข่าหรือหัวข่าของเรานะคะ หัวข่านี่เป็นส่วนไหนของพืช นักเรียนทราบไหมเอ่ย หัวข่าที่เราใช้มันอยู่ใต้ดินใช่ไหมคะหรือว่าเราใช้ใบ เราจะใช้ส่วนหัวมันนะคะมันก็จะเป็นลำต้นนะคะส่วนที่เรามาทำกับข้าววันนี้มันคือลำต้นที่อยู่ใต้ดินค่ะในรูปเนี่ยหลายๆคนเคยขยายพันธุ์พืชแบบนี้มา นักเรียนคิดว่า ขยายพันธุ์พืชแบบไหนเอ่ย การปักชำนั่นเองนะคะก็จะใช้ส่วนของกิ่งหรืออาจจะเป็นใบนะคะมาปักชำซึ่งขั้นตอนก็ไปดูในวิดีโอกันเลย
ขั้นตอนแรกเราจะต้องเลือกกิ่งที่จะนำมาปักชำโดยต้องเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ไม่อ่อนแก่จนเกินไปโดยจะนิยมเอากิ่งที่เกิดยอดใหม่ขนาดเท่าแท่งดินสอขึ้นไป แต่ถ้าเป็นพืชที่เกิดรากได้ง่ายๆก็ควรจะเลือกกิ่งให้มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้ และเอาใบออกบางส่วนเพื่อลดการคายน้ำขั้นตอนที่2เตรียมขี้เถ้าแกลบผสมปุ๋ยคอกเล็กน้อยคนให้เข้ากันหรือจะเป็นแปลงที่เตรียมไว้ก็ได้ แล้วนำกิ่งที่เตรียมไว้ปักลงในวัสดุปักชำลึกประมาณ2 นิ้ว รดน้ำให้ชุ่มวางในที่ร่มอาจครอบด้วยถุงพลาสติกขนาดใหญ่หรือไม่ก็ได้ ถ้าไม่ครอบก็รดน้ำให้ชุ่มชื้นพอเหมาะขั้นตอนที่3รอประมาณ 20-30 วันกิ่งปักชำก็จะงอกรากและแตกยอดอ่อนดูแลสักระยะหนึ่งแล้วจึงย้ายปลูกได้
จบไปแล้วนะคะสำหรับรูปที่ปรากฏขึ้น เป็นการขยายพันธุ์แบบไหนหลายๆคนเคยทำมาแล้วมีตุ้มตอนห่ออยู่ตรงกิ่งแบบนี้เขาเรียกว่าการ ใช่ค่ะมันคือการขยายพันธุ์พืชโดยการตอนกิ่งนะคะ ขั้นตอนไปดูในวิดีโอกันเลย
ขั้นตอนที่ 1 เลือกกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนที่สมบูรณ์ปราศจากโรคและแมลง แล้วตำแหน่งรอยคว้านไว้ ขั้นตอนที่ 2 คว้านกิ่งลอกเอาเปลือกออก ขั้นตอนที่ 3 แล้วขุดเยื่อเจริญที่เป็นเมือกลื่นๆออก แล้วทาฮอร์โมนเร่งรากตรงบริเวณรอยที่ขูดเมือกออก หรืออาจจะไม่ทาก็ได้ ขั้นตอนที่ 4 นำถุงที่บรรจุขุยมะพร้าว หรือที่เรียกว่าลูกตุ้ม มาผ่าตามยาวแล้วนำมาหุ้มตรงรอยที่ควั่นออก หลังจากนั้นมัดด้วยเชือกทั้งบนและล่างรอยแผล และอย่าลืมรดน้ำกิ่งที่ตอนด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 5 หลังจากนั้นรอประมาณ 2-3 สัปดาห์ กิ่งตอนจะมีรากงอกแทงผ่านวัสดุ และเริ่มแก่เป็นสีเหลือง สีน้ำตาล ปลายรากมีสีขาว และมีจำนวนมากพอจึงตัดกิ่งตอนได้ แล้วนำกิ่งตอนไปชำในภาชนะ กระถางหรือถุงพลาสติก เพื่อรอการปลูกต่อไป
การขยายพันธุ์พืชวิธีต่อไปนะคะ จากรูปเป็นรูปของอะไรเอ่ย กิ่งที่1ใช่ไหมคะ อยู่ข้างบน ส่วนกิ่งที่2อยู่ข้างล่างใช่ไหมสองกิ่งซ้อนกันลักษณะนี้ นักเรียนทราบไหมว่าการขยายพันธุ์แบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เคยทำไหมใช่ค่ะ มันคือการทาบกิ่งก็คือนำกิ่งที่1มาทาบกับกิ่งที่2นะคะ ขั้นตอนเป็นอย่างไร เราไปดูในวิดีโอกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรก เลือกกิ่งพันธุ์ดีและกิ่งพันธุ์พื้นเมืองที่จะนำมาเป็นต้นตอ โดยอายุของกิ่งที่ใช้ทาบควรมีอายุ 6-12 เดือน ควรเลือกกิ่งที่มีขนาดพอเหมาะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ขั้นตอนที่ 2 เฉือนต้นตอบริเวณที่จะทาบกันโดยเฉือนให้ลึกเข้าไปในเนื้อไม้เล็กน้อย ขั้นตอนที่ 3 เฉือนกิ่งพันธุ์ดีในทำนองเดียวกัน และให้มีความยาวเท่ากับแผลรอยเฉือนบนต้นตอ ขั้นตอนที่ 4 มัดหรือพันต้นตอและยอดพันธุ์ดีเข้าด้วยกัน ให้แผลรอยเฉือนทับกัน ทิ้งไว้ 2-3 สัปดาห์ จนเนื้อเยื่อของกิ่งประสานจนเป็นเนื้อเดียวกัน ตัดกิ่งของพืชพันธุ์ดีบริเวณที่ทาบเอาไว้ออก จากนั้นให้นำต้นพันธุ์พื้นเมืองหรือต้นตอที่มียอดเป็นต้นพันธุ์ดีไปปลูก
เอาละค่ะ การขยายพันธุ์พืชแบบในรูปเราเรียกว่าการติดตาค่ะ โดยจะมีต้นตอหรือต้นแม่นะคะ ที่เราเลือกมาแล้ว แล้วก็นำตากิ่งของต้นพืชที่เป็นพันธุ์ดี ที่เราเลือกพันธุ์มาแล้วแหละว่าพันธุ์เนี้ยเจ๋งสุดๆ เราก็ตัดส่วนของตาไป เรานำตามาติดกับต้นตอที่เราได้นะคะ เมื่อกิ่งตัวเนี้ยตามันขยายเติบโตไปเป็นกิ่งเรื่อยๆ เราก็จะได้พันธุ์ที่ดีที่เราเลือกมาแล้ว ซึ่งมีขั้นตอนการทำไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 เราจะเลือกต้นพันธุ์พื้นเมืองและเลือกกิ่งของต้นพันธุ์ดีที่มีความสมบูรณ์ไม่เป็นโรค ขั้นตอนที่ 2 ทำการกรีดเปลือกลำต้นของพืชพันธุ์พื้นเมืองให้เป็นรูปตัวที โดยกรีดให้ลึกถึงเนื้อไม้ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อได้กิ่งพันธุ์ดีแล้ว ก็ทำการเฉือนตาของกิ่งพันธุ์ดีให้เป็นรูปโล่ ยาวประมาณ 1 นิ้วหรือมากกว่าเล็กน้อย และเฉือนให้มีเนื้อไม้ติดมาด้วย ขั้นตอนที่ 4 ลอกเนื้อไม้ที่ตาออกแล้วตัดแผ่นตาด้านล่างทิ้ง ขั้นตอนที่ 5 สอดแผ่นตาลงในแผลของต้นตอที่กรีดไว้ทางหัวรูปตัวที แล้วเลื่อนแผ่นตาลงไปให้อยู่ตรงกลางพอดี ถ้ามีแผ่นตาเหลือยาวเกินรูปตัวที ให้ตัดออกเสมอหัวรูปตัวที ใช้พลาสติกพันกิ่งที่ติดตาให้แน่น โดยพันจากบนลงล่าง เพื่อให้เนื้อเยื่อของแผ่นตาแนบสนิทกับลำต้น เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าไปในแผลที่ติดตา ขั้นตอนที่ 6 หลังจากการติดตาเสร็จแล้วประมาณ 7-10 วัน ให้ตรวจดูถ้าแผ่นตายังมีสีเขียวอยู่ แสดงว่า แผ่นตาที่นำไปติดกับต้นตอเชื่อมติดกันได้แล้ว จึงพันพลาสติกใหม่ โดยเว้นช่องตาไว้ให้ยอดที่แตกจากตาโผล่ออกมาได้
เอาละค่ะ การขยายพันธุ์พืชแบบต่อไป จากรูปที่นักเรียนได้เห็นเป็นต้นตอ เห็นไหมคะ ต้นตอเนี่ยก็จะเป็นต้นสีน้ำตาล ต้นตออยู่ข้างล่าง ส่วนต้นต่อไปก็คือเป็นต้นสีเขียว นั่นคือต้นกิ่งพันธุ์ก็จะแตกขึ้นมาจากต้นตอใช่ไหมคะ ซึ่งการขยายพันธุ์พืชก็เรียกว่าการเสียบยอด วิธีการทำนะคะ ก็เลือกต้นตอมา 1 ต้นเป็นต้นตอของเรานะคะ แล้วก็เราไปเลือกต้นพันธุ์ที่ดีที่เราเลือกมาแล้วว่ามันเจ๋งสุดๆละ เราชอบเมล็ดพันธุ์นี้ เราชอบต้นลักษณะอย่างนี้ เรานำยอดของต้นนั้นละค่ะ มาเสียบเข้าไปที่ต้นตอเราก็จะได้ต้นตอเป็นฐานไว้หากินอาหาร แล้วก็เจริญเติบโตมาเป็นต้นพันธุ์ ซึ่งมีขั้นตอน ดังต่อไปนี้ค่ะ
หลังจากที่ตัดแล้วก็ผ่านะครับผ่าครึ่งเลยนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ผ่าครึ่งลงไปเลยประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ ตัดยอดพันธุ์ดีนะครับ ตัดเป็นริมนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เสียบลงไปเลยนะครับ ครับการเสียบก็ให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับนี่หลังจากนั้นก็พันนะครับ พันไว้เลยนะครับ ด้านบนไม่ต้องพันแน่นนะครับ พันแค่กันน้ำนะครับ
เอาละค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการขยายพันธุ์พืชในแบบต่างๆคราวนี้ลองมาสรุปกันซิว่าที่นักเรียนได้เรียนมาวันนี้นักเรียน จำได้มากน้อยขนาดไหนทบทวนกันดูนะคะอ้าว คำถามแรกของครูเลยการขยายพันธุ์พืชมีกี่ประเภท จำกันได้ไหมมีกี่ประเภทครูไม่บอกหรอก กี่ประเภทคะ ใช่แล้วค่ะการขยายพันธุ์พืชมี2ประเภทด้วยกันประเภทที่1ก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบ อาศัยเพศนะคะโดยการอาศัยเพศเนี่ยมีการขยายพันธุ์พืชอย่างเดียววิธีเดียวก็คือ การเพาะด้วยเมล็ดเท่านั้นเพราะเราจำเป็นจะต้องใช้เกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย มาผสมกันก็จะได้เป็นเมล็ดของต้นพืช ประเภทที่2ที่ได้เรียนไปก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ นะคะพอจะจำกันได้ไหมว่าการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศเนี่ยมีวิธีไหนกันบ้าง ลองไปทบทวนในรูปถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบ ปักชำนะคะต่อไป รูปต่อไปใช้กิ่ง2กิ่ง ติดกันทาบกันก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบ ทาบกิ่งนะคะรูปต่อไป มีต้นตอใช้ตาลงไปติดก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบ ติดตา รูปที่4ขั้นตอนที่4ก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบ ไหน แบบตอนกิ่งนะคะสุดท้าย รูปที่5วิธีที่5ก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบเสียบยอดนะคะซึ่งการขยายพันธุ์พืชแบบต่างๆมีจุดประสงค์หลักเลยก็คือให้ต้นพืชเนี่ยได้ดำรงเผ่าพันธุ์ได้สืบทอดให้มีชีวิตรอดสืบทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะมันก็เหมือนกับมนุษย์ของเราเองทุกสิ่งมีชีวิตในโลกทุกอย่างต้องมีการขยายเผ่าพันธุ์เพื่อที่จะรักษาเผ่าพันธุ์ของตัวเองนะคะสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเองเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะแน่นอนครูก็จะต้องมีกิจกรรมสร้างทักษะชีวิตและอาชีพวันนี้เรียนกันในเรื่องของการขยายพันธุ์พืชใช่ไหมคะครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองขยายพันธุ์พืชโดย 1. ให้นักเรียนเลือกการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศมา1วิธี การขยายพันธุ์พืชเนี่ยมีทั้งหมด 5 วิธีนะ นักเรียนเลือกมาแค่วิธีเดียว แล้วก็นำไปปฏิบัติลองขยายพันธุ์พืชดู นี่คือสิ่งที่ 1 ต่อไปสิ่งที่ 2 เมื่อมีการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศแล้ว ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนะคะ ต่อไป 2 เมื่อนักเรียนได้ขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศแล้ว ครูก็จะให้นักเรียนขยายพันธุ์พืชโดยการเพาะเมล็ดด้วย นักเรียนเลือกเมล็ดมาสักหนึ่งเมล็ดต้นอะไรก็ได้ ก็นำไปเพาะสักหนึ่งต้น เอาต้นเดียวพอนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมของเราเนี่ยมี 2 อย่าง ขยายพันธุ์พืชแบบ ไม่อาศัยเพศ 1 วิธีเลือกมา 2. ขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศก็คือการเพาะเมล็ดนั่นเองนะคะ วิธีการส่งชิ้นงานก็คือเมื่อเปิดเทอม เอา ต้นไม้ที่นักเรียนได้ขยายพันธุ์พืชเนี่ย2ต้นใช่ไหมมาส่งครู โดยมีอีกอย่างหนึ่งครูก็จะให้นักเรียนตัดต่อวิดีโอวิธี ขั้นตอนการทำนะคะ โดยมีเนื้อหาก็คือ 1. วัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนใช้ 2. ขั้นตอนต่างๆนะคะ 3. ประโยชน์ที่นักเรียนได้ในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ซึ่งให้นักเรียนตัดต่อเป็นวิดีโอนะ แต่ละขั้นตอนก็มีการแนะนำตัว บอกชื่อบอกนามสกุลบอกชั้นนะคะ แล้วก็เข้าสู่การวิดีโอขั้นตอนที่ทำไป ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยมีความสามารถแล้วก็สามารถทำวิดีโอเจ๋งๆทำวิดีโอสวยๆมาส่งให้ครูได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ อย่าลืมการบ้านของครูด้วยนะคะ คุณครูก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ